ปภขอไอ้รถที่ไปประกอบสะพาน ให้มันรวดเร็วทันใจเพราะน้ำท่วมบ่อยเหลือเกินประเทศไทย ได้รุ่นที่สิบวันประกอบเสร็จ น้ำเกือบแห้งประกอบสะพานเพิ่งเสร็จอ่ะ แต่หน่วยงานกลาโหมได้รถประกอบสะพานเสร็จภายในสองนาทีแต่ณวันนี้น้ำท่วมสะพานขาดมาสองสามวันสองนาทีของท่านยังไม่ไปเลยแต่งชุดเครื่องแบบอยู่ ท่านจะไปวันไหน และสั่งซื้อมาทำไมสองนาทีเสร็จสองนาทีเสร็จอ่ะ สะพานขาดไปกี่วันแล้วครับพี่น้องประชาชนรอคอยอยู่ ถ้าเป็นเรื่องจริงที่ท่านพูดอ่ะฟ้องได้เลย ผมไม่กลัวครับ และถ้าเกิดท่านแน่จริงท่านต้องตอบวันนี้เลย สิบเจ็ดประเด็นนะท่านไล่มาเลยว่าท่านมีความถูกต้องประเด็นไหนบ้างไอ้ประเด็นง่ายๆที่ตอบได้ยังไม่ตอบเลย
ก็ขออนุญาตท่านประธานครับผมสงวนสิทธิ์ผมก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดให้สภาเสียเวลาเพราะว่าท่านสมาชิกได้อภิปรายต่อแต่ผมจะใช้สิทธิ์ตอบชี้แจงให้ชัดเจนครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับไม่ต่อความยาวสาวความยืดครับท่านประธานผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ครับมีเวลาสำหรับท่านตอบอยู่แล้วครับไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดครับพิสูจน์กันวันนี้ได้เลยครับไม่ต้องไปปั้นตัวเลขไปปั้นคำพูด
พอแล้วครับท่านณัฐชาครับไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์รัฐมนตรีจะตอบพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
ว่าผมอย่าหนีสุดท้ายท่านเดินไปเฉยเลย ยี่สิบชั่วโมง ที่ท่านหายไป จากสภาแห่งนี้ และได้บอกผมว่าผมอย่าหนีตั้งแต่เมื่อคืนและท่านก็เดินต๊อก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 ออกไปเนี่ยยี่สิบชั่วโมงเนี่ยเตรียมข้อมูลมาเนี่ยชี้แจงมาเป็นรายละเอียดยี่สิบกว่าข้อ เมื่อวานบอกสิบเจ็ดประเด็นวันนี้ตอบมาทั้งหมดยี่สิบเก้าข้อ แต่ข้อมูลทั้งยี่สิบเก้าข้อ ที่หายไปเนี่ยผมคิดว่าท่านเอาเวลาไปเก็บของออกจากกระทรวงดีกว่าครับ ถ้าเกิดไปหายไปแล้วได้ข้อมูลมาแค่นี้ไม่ใช่เรื่องเดิมครับท่านประธานท่านประธานบอกผมพูดเรื่องเดิมทั้งนั้นผมเสียหายแต่ผมจะบอกนิดเดียวครับพลาดไปถึงท่านนายกนิดเดียวให้ท่านนายกได้ช่วยไปตรวจสอบครับและได้ไปปรึกษาท่านรัฐมนตรีอาคมครับเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลและเราต้องพิทักษ์ผลประโยชน์ประเทศชาติครับเรื่องนี้ทรัพย์สมบัติของพี่น้องประชาชนครับท่านประธานครับขอบคุณครับท่านประธานครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจของผมในครั้งนี้จะเป็นการเปิดโปงภารกิจ ไอ โอ ภาคจบ ภาคสุดท้ายที่จะล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปพร้อมกับปฏิบัติการที่เลวร้ายนี้ ท่านประธานครับปฏิบัติการ ไอ โอ หรือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารมีการอภิปรายในสภาแห่งนี้มาแล้วสองครั้งครั้งแรกนั่นก็คือเมื่อครั้งที่สสวิโรจน์ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลได้อภิปรายเปิดโปงโครงสร้างการทำงาน ผ่านปฏิบัติการ ไอ โอ ที่ใช้กำลังพลของกองทัพใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนเปิดกันจะจะมีไลน์แอดเข้าไปทลายกลุ่มรัง ไอ โอ กัน เรียกที่ว่าพี่น้องประชาชนทุกคนสามารถตรวจสอบและติดตามการทำงานได้ ท่านประธานครับ ในโครงการที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานั้นเป็นโครงการเมื่อสมัยรัฐบาลคสช.เริ่มตั้งแต่ปีหกสองขอทีมสื่อเปิดสไลด์ขึ้นมาได้เลยนะครับ เป็นโครงการตั้งแต่ปีหกสองที่ได้เริ่มทำโครงการกันมาเป็นโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งกิโลเมตรของถนนพาราซอย หลายคนอาจเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้มาแล้วหลายครั้งแต่โครงการนี้ก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัย นะครับแต่ท่านประธานเชื่อไหมครับว่า หลังจากมีโครงการได้ไม่นาน ราคายางไม่ได้ดีขึ้นเลย แต่ยอดเงินในกระเป๋าของข้าราชการระดับสูงหลายๆคนกลับเพิ่มขึ้นเอกชนหลายๆคนมีผลประกอบการสูงขึ้น ภาพข่าว สองสาม วันมานี้ผมเชื่อว่าเป็นการเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ของพี่น้องคนไทยทั้งชาตินะครับที่ต้องทราบข่าวนะครับเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลนะครับซึ่ง ในขณะนี้เนี่ยก็เจ้าหน้าที่หลายๆท่านก็กำลังปฏิบัติการค้นหากันอยู่นะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับให้ค้นหาผู้รอดชีวิตและก็ขอให้กำลังใจ ครอบครัวของกำลังพล ทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยอธิบายไทม์ไลน์เหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเวลาที่น้ำเริ่มเข้าเรือแล้วเรือเกิดเหตุนะครับ อุปกรณ์ที่นำไปช่วย เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับของเรือกบินบุรีมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีชูชีพเท่าไหร่เรือยางเท่าไหร่ห่วงยางเท่าไหร่และอุปกรณ์อื่นๆที่จะช่วยกำลังพลให้รอดชีวิตมีอะไรบ้าง